สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่รายการ Viewfinder ครับ สัปดาห์นี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ออกเดินทางตามความฝันไปยังภาคอีสานของประเทศไทยฮะคุณผู้ชมทราบแล้วใช่ไหมครับ ว่าเรากำลังจะมีสนามแข่งขันมอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่งช้าง International Circuit เนี่ยนะครับกำลังจะกลายเป็นสนามแข่ง MotoGP ฮะเรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันมอเตอร์ไซค์อันดับหนึ่งระดับโลก เรียกได้ว่ามันเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่มากๆครับ ผมได้รับเชิญครับ รายการ Viewfinder เนี่ยได้รับเชิญจาก Honda ครับว่าให้ไปลองขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้หน่อย ในสนามที่จะแข่ง MotoGP คุณจะเป็นคนแรกที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์สเปคเดียวกับ MotoGP ในสนามที่เขากำลังจะใช้แข่ง MotoGP โอ้โห ไม่ไปไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าการเดินทางไปที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมันค่อนข้างจะน่าเบื่อฮะ ในระหว่างการเดินทางเนี่ยผมถึงขอมาแวะเที่ยวบริเวณเขาใหญ่ก่อน เพราะว่าทาง Honda เนี่ยก็ใจดีครับ ส่งมอเตอร์ไซค์มาให้ผมใช้อีกหนึ่งคัน เขาบอกว่าอันนี้เป็นรุ่นใหม่มากๆ อยากให้ทดลองดูนะฮะ เพราะเขาบอกว่าเป็น เอส ยู วี ของมอเตอร์ไซค์ เอาละ ไปทดลองกันครับ นัดเจอมอเตอร์ไซค์เอาไว้ที่ทอสคาน่าฮะ ไปชิลๆกัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยสำรวจเส้นทางบริเวณรอบๆเขาใหญ่ ซึ่งมีร้านกาแฟเก๋ๆจุดท่องเที่ยวมากมาย หลายๆคนอาจจะมาเขาใหญ่บ่อยแล้ว อาจจะไม่เคยเห็นมุมตรงนี้ที่ผมจะพาไป ลองดูครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ใกล้ๆกรุงเทพแค่ร้อยกิโลเท่านั้น ถึงแล้วครับ ที่นี่เป็นจุดหมายแรกของเราในการเดินทางในครั้งนี้ครับทอสคานาวัลเล่ครับบรรยากาศดีมากๆครับ เหมือนอยู่ทอสคานาประเทศอิตาลีเลยทีเดียว วันนี้ครับเราจะเริ่มกันที่นี่ครับ ผมนัดเจ้ารถมอเตอร์ไซค์ เอส ยู วี ไว้ที่นี่ฮะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ นี่คือ XADV ครับ ทาง Honda บอกว่านี่คือ เอส ยู วี ของมอเตอร์ไซค์ เพราะว่าคุณผู้ชมเนี่ยสามารถขับขี่เจ้ามอเตอร์ไซค์คันนี้เนี่ยลุยไปได้ทุกสภาพถนนดูยางสิฮะ ยางที่ให้มาก็สามารถลุยได้เหมือนแอฟริกาทวินเลยนะครับ โช้คนี่ดูแบบมั่นคงมากๆ สิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือว่ารถคันนี้เนี่ยรูปทรงเนี่ยเหมือนสกูตเตอร์ครับ เราไม่ต้องมาบังคับอะไรที่ขาเลยนะฮะ ทุกอย่างที่ขาเนี่ยไม่มีแล้ว เท่าที่ดูมาเนี่ยมันคือเหมือนสกูตเตอร์ แต่ว่าเป็นสกูตเตอร์ที่มีเกียร์ครับ เกียร์ที่ใช้งานเนี่ยก็คือเกียร์ ดี ซี ที เนี่ยเหมือนกับ Africa Twin ที่ผมใช้ก็คือกดปุ่มขึ้นลงนะฮะ เลือกเกียร์แบบบวกกับลบนะครับ ปรับได้เป็นเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เป็นรถที่ใช้งานง่ายใช้ในเมืองก็ได้ ออกไปข้างถนนก็ได้ ออกไปบนเขาก็ได้ นี่คือสิ่งที่ดี เดี๋ยวเราจะไปลองกันว่าสมรรถนะของเขาเนี่ยดีแค่ไหนในถนนบริเวณรอบๆทอสคานาแต่งตัวให้พร้อมไปครับ
จากบริเวณทอสคานาเขาใหญ่นะครับ เราขับขี่มาตามถนนหมายเลข สามศูนย์ห้าสอง ครับ เพื่อมุ่งหน้าสู่อำเภอวังน้ำเขียว จุดหมายปลายทางที่เราจะไปท่องเที่ยวกันในวันนี้ครับ
เจ้า XADV คันนี้เนี่ยผมประทับใจมากๆเลย เพราะว่า ช่วงล่างของเขาเนี่ยดีมากๆ เราสามารถขับเข้าโค้งได้เหมือนรถสปอร์ตนะครับ เพราะว่าโช้คที่เขาให้มาเนี่ยค่อนข้างดี แล้วก็อัตราเร่งเนี่ยโอ้โห เรียกได้ว่าเป็นรถสปอร์ตดีๆนี่เองนะครับ อยากจะแซงตอนไหนก็แซง ข้อดีของเกียร์อันนี้ก็คือเกียร์ ดี ซี ที ครับ เราสามารถกดแซงอย่างนี้ได้เลยฮะ ปืด change เกียร์ลงมาแล้วก็เร่งไปได้เลยนะครับ หรือเราสามารถเปลี่ยนจากโหมด D เป็นโหมดสปอร์ต ก็ทำให้อัตราเร่งของเราเนี่ยดีขึ้นมากๆนะฮะ การทดเกียร์ของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นนะฮะ เวลาเบรกก็จะ change เกียร์ลงมาให้ อันนี้คือข้อดีของเจ้ารถรุ่นนี้เลย เรามาถึงอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงแล้วครับ บริเวณรอบๆอ่างเก็บน้ำเนี่ยเขามีเลนจักรยานฮะ เราสามารถมาออกกำลังกายตอนเย็นๆ มาวิ่งมาเดินมาปั่นจักรยานริมอ่างเก็บน้ำได้นะฮะ สวยดีนะครับ บรรยากาศตอนที่เรามานี่ลมเย็นสบายมากๆ ถึงจะเป็นฤดูร้อนแต่ว่าเย็นสบายมากๆ เดี๋ยวผมว่าเราไปหาจุดจอดถ่ายรูปสวยๆบริเวณสันเขื่อนกันดีกว่า ไป
บริเวณอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงแห่งนี้นะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ของแนวสันเขา ทอดตัวยาวได้อย่างสวยงาม ต้องบอกครับว่าอ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงแห่งนี้นั้น เปรียบเสมือนปอดแห่งใหม่ของอำเภอวังน้ำเขียวก็ว่าได้ครับ
เป็นวันที่อากาศดีมากๆครับ ฟ้าหลังฝนแล้วก็มีลมชิลๆแบบนี้โอ้โห เป็นการขับขี่ที่ผม happy นะ เพราะว่ารถคันนี้ขี่ดีมากๆ เข้าโค้งได้ดีนะครับ ผมอาจจะเป็นว่าการออกแบบรถของเขามากกว่าที่ช่วงของรถเขาเนี่ย ถ้าดูตรงนี้มันค่อนข้างยาวเหมือนกันนะ ฐานล้อเนี่ยกว้าง ฉะนั้นขับขี่แบบทางไกลเนี่ยค่อนข้าง stable มากๆนะฮะ ผมว่าการเกาะถนน handling เนี่ยโอ้โหใช้ได้เลยเหมือนรถสปอร์ตเลย แล้วยิ่งเป็นเกียร์ ดี ซี ที เนี่ยมันตอบสนองได้เร็ว ตอบสนองได้ดีนะครับ อยากจะแซงก็กดลงปุ๊บปุ๊บกดลบปุ๊บปุ๊บเกียร์ก็ change ลงคันเร่งก็เปิดเข้าไป ออกโค้งได้ดีทีเดียวนะฮะ อันนี้บนถนนเนี่ยผมคิดว่าหายห่วงแล้ว เรียกได้ว่าเหมาะมากๆกับการขับขี่บนถนนชนบทแบบนี้เนี่ย แต่เอาละเดี๋ยวผมจะไปลุยกันต่อครับ ก่อนที่จะไปกินข้าวเที่ยงนะฮะ ผมจะลงไปลุยบริเวณทางลูกรังบริเวณนี้ดู ลองดูว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยเหมาะกับถนนที่เป็นลูกรังหรือเปล่านะครับ เอาลงไปลุยข้างทางแบบรถ เอส ยู วี ได้จริงแค่ไหน เดี๋ยวลงไปลุยกันครับ
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก คุณผู้ชมครับในอำเภอวังน้ำเขียวนะครับยังมีบริเวณที่เราสามารถขับขี่ท่องเที่ยวเพื่อไปสัมผัสธรรมชาติอันบริสุทธิ์ได้อีกมากมายหลายจุดครับซึ่งตอนนี้เราขับขี่ออกจากบริเวณเขื่อนลำพะเพิงตามถนนหมายเลขสามศูนย์ห้าสองมุ่งหน้าสู่บริเวณใกล้กับเขาแผงม้าเพื่อตามหาจุดชมวิวสวยๆที่สามารถชมธรรมชาติได้แบบพาโนรามากันครับ
ตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาในซอยครับ บริเวณภูสองดาวนะฮะแถวภูแผงม้าพิมานเนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยก็จะใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ เราจะเลาะตีนเขาขึ้นมาเรื่อยๆเขาบอกว่าจะมีจุดที่เราสามารถขึ้นไปชมวิวบนยอดเขา เป็นทางออฟโรดที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจุดชมวิวตรงนี้เนี่ยสวยแค่ไหน
หลังจากที่เราขับลัดเลาะตามถนนหมู่บ้านมาไม่นานนะครับ เราก็มาถึงยังจุดชมวิวที่เราตามหาจนได้ครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าวิวด้านหน้าที่เราเห็นนั้นจะอลังการสมคำล่ำลือจริงๆครับ
สูตร Viewfinder ครับ สุดท้ายเราก็ต้องมาจบที่ที่วิวสวยๆฮะเพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Viewfinder หน้าที่ของเราก็คือหน้าที่ตามหาวิวสวยๆ มาฝากคุณผู้ชมครับ ถ้าเผื่อใครยังไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวทีมงานของเราจะขึ้น mark หมาย จี พี เอส ให้นะฮะว่าเราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ ถ้าอยากจะมาก็ขับรถลุยๆเข้ามาได้ มันเป็นทางแบบทางลูกรังของชาวบ้านเนี่ยนะครับ ผ่านพื้นที่ที่เขาปลูกพืชขึ้นมาเนี่ยก็มาโผล่ตรงยอดเนินตรงนี้ผมว่าเป็นจุดที่มารอดูพระอาทิตย์ตกก็สวยนะ ผมแนะนำว่าถ้าเผื่อว่ามีโอกาสก็ขับมอเตอร์ไซค์เล่นนะ หรือขับรถเล่นก็ได้นะ จากเขาใหญ่เนี่ยลัดเลาะมาทางเขาแผงม้าแล้วขึ้นมาที่จุดนี้ผมว่าฟินนะฮะจริงๆแล้วผมเชื่อว่าบริเวณตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนคงจะเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แต่ปัจจุบันนี้ความเจริญก็เข้ามาฮะเราจะมองเห็นมีรีสอร์ทมีวัดมีผู้คนเริ่มมาอยู่อาศัยแล้ว แต่ก็โอเคนะขอให้มันเป็นสีเขียวๆแบบนี้ไปกันแล้วกัน ตรงจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีโอโซนดีติดอันดับของโลกเลยนะครับ ถ้าเผื่อคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะมาสูดโอโซนหนีมาขี่มอเตอร์ไซค์เล่นแบบ one day trip มาแถวนี้ได้ฮะ บรรยากาศดี ยิ่งถ้ามีรถที่สามารถบุกลุยไปได้ทุกที่ แบบเจ้า XADV คันนี้แล้วก็ เยี่ยมไม่ต้องไปถึงกับรถ Enduro แบบวิบากเต็มที่ อย่างนี้ขี่ในเมืองก็สะดวก ขี่บนถนนเร็วๆก็ได้ ลุยเข้ามาในถนนแบบนี้ ก็ยังได้พาเราไปได้ทุกที่จริงๆ ผมเต็มอิ่มกับวิวตรงนี้แล้วครับ ผมว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่ทอสคานาดีกว่าครับ ไปชื่นชมบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินชิลๆกับรีสอร์ทสวยๆ บรรยากาศดีๆ ไปครับ เช้านี้อากาศดีมากๆครับ ตื่นมาสัมผัสธรรมชาติ มองมาทางด้านนี้เราก็จะเห็นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ฮะ แล้วนี่คือที่พักของเราครับ ลาคาเซต้านะครับ ในโครงการทอสคานาวัลเล่ผมว่าทอสคานาวัลเล่นี่เป็นโครงการที่เจ๋งที่สุดในเขาใหญ่ตอนนี้แล้วนะฮะ เพราะว่าใหญ่มากๆ แล้วก็แบ่งเป็นหลายโซนนะครับ มีทั้งโซนที่เป็น Town Square ซึ่งก็มีที่พักเป็นโรงแรมที่นั่นนะครับ รวมไปถึงลาคาเซต้าตรงนี้อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เลย เดี๋ยววันนี้ครับเราจะออกเดินทางครับจากทอสคานาวัลเล่แห่งนี้นะครับ เพื่อมุ่งหน้าไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณสัก สาม ชั่วโมงฮะ เราต้องไปให้ถึงก่อน สิบเอ็ด โมง เพราะว่าผมมีนัดครับ มีนัดกับน้องฟิล์มรัชภาคครับ เขาจะ train ผมอีกแล้วฮะ ให้ผมเนี่ยแบนเข่าเช็ดพื้นฮะ ในมอเตอร์ไซค์ที่เขาบอกว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นเดียวกับที่ใช้แข่งใน MotoGP เรียกได้ว่าถอดแบบมาเป็นรถถนนเลย รีบออกเดินทางกันดีกว่าครับ เดี๋ยวจะไม่ทันครับ ไปครับ
จากอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา เราขับรถยนต์มุ่งหน้าเข้าสู่สนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตระยะทางประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งใช้เวลาเดินทางราว สาม ชั่วโมงเศษครับ ขอขอบคุณบาร์บีคิวพลาซ่า
เราอยู่สนามบุรีรัมย์อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตแล้วครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่พิเศษมากๆฮะ ผมได้รับเชิญฮะ Viewfinder ได้รับเชิญมาให้มาสนามนี้ เพื่อจะมาขับรถที่เป็นรถแบบ เหมือนรถแข่งใน MotoGP ในสนามที่กำลังจะเป็นสนามแข่ง MotoGP นะฮะ วันนี้เนี่ยมีงานที่ชื่อว่า The Ultimate Experience ของ Honda ครับ คือเขาบอกว่าให้ลูกค้า วี ไอ พี ที่ซื้อรถรุ่นพิเศษรุ่นนี้ได้มาทดลองขับขี่ในสนาม แล้วก็มีสื่อมวลชนได้มาทดลองด้วยก็จะมีรถตั้งแต่รุ่น หกห้าศูนย์ นะฮะ ซี บี อาร์ พัน อาร์ อาร์ นะครับ แล้วก็ตัว อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส ที่เราจะได้ขับขี่กันในวันนี้ครับ เดี๋ยวไปหาน้องฟิล์มดีกว่า น้องฟิล์มเนี่ยอยู่ที่นี่เขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะจัดหนักให้พี่ภูริแต่ยังไงเนี่ยไปหาเขาก่อนครับ สวัสดีครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
น้องฟิล์มไม่ได้เจอกันตั้งนานเนี่ยแล้วแล้วก็เจอที่นี่นะ
ครับผม ใช่ครับ เรามาขับขี่กันที่นี่แหละ
นี่ วันนี้จะให้พี่มาทำอะไรครับ หลอกพี่มาทำอะไรอีกฮะ
ผมไม่ได้หลอกพี่นะแหมคือคันนี้เนี่ย
อ้าว
ผมจะให้พี่ได้มาทดสอบกับเจ้าตัว อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส
ตัวนี้นี่จะบอกว่าเป็นรถที่แบบใช้แข่ง MotoGP จริงป่ะ
ก็คือรถของ Marc Márquez แล้วก็เปโดซ่าเนี่ย จำลองมาให้พี่ขี่ โดยทุกอย่างเนี่ย อย่างเช่นโช้คอัพเครื่องยนต์เฟรมต่างๆเนี่ย ถอดแบบมาจาก MotoGP
คือพี่เนี่ยจะได้เป็นเหมือนนักแข่ง
เลย
MotoGP เลยวันนี้
ใช่ พี่ก็เป็นมาร์คมาเกซได้เลยวันนี้
โอ้โห แหมเพราะว่าสนามนี้เนี่ยจะเป็นสนามที่จะแข่ง MotoGP ด้วยถูกป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
พี่ก็จะเป็นคนที่ได้ขับขี่รถแบบ MotoGP ก่อนใครในสนามนี้
ให้พี่ทดสอบก่อนเลยจะได้มีข้อมูลกัน
โอ้โห คืออันนี้เนี่ยความยากความง่ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงฮะ
คือเจ้ารถตัวนี้มันเหมาะสำหรับการขี่สำหรับในในสนามแข่งอยู่แล้ว
อ่า
คือทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาให้พี่ขับขี่ได้ง่ายขึ้นง่ายกว่ารถตลาดทั่วๆไปอย่างก่อนหน้านี้พี่เคยขับขี่ตัวหกห้าศูนย์ใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวแข่งที่สามารถเลี้ยวได้เยอะ
อ่า อ่า ครับ คือลงได้ลึกกว่า
อันนี้อันนี้เมื่อวานนี้เลยพี่
เหรออ๋อ
ตัวนี้เลยเดี๋ยวพี่บูริก็ต้องติดเหมือนกันวันนี้ใช่ครับ
เหรอ ศอกติดพื้นเลยนะเข่านี่เรามองข้ามไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าคราวที่แล้วนี่พี่ภูรินี่แบบว่าสุดยอดมากๆครับ
โอ้โหอ้าววันนี้ต้องน้องฟิล์มต้องเป็นคนนำพี่แหละนะ
ครับ วันนี้ก็มามาเป็นช่วยเป็นเหมือนเทรนเนอร์แนะนำให้กับตัวตัว
เป็นเทรนเนอร์โอเค
อาร์ ซี สองหนึ่งสามนี่แหละครับ
โอเคเอางี้เดี๋ยวพี่ไปเตรียมตัวเปลี่ยนชุดชุดก่อนดีกว่าเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะต้องมาเตรียมอะไรกันต่อ
ครับผม ฮะต้องมาจัดท่าทางอะไรกันก่อน
ตื่นเต้น เดี๋ยวจะได้ลองตัว MotoGP แล้วนะครับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส จะเป็นยังไงเนี่ย ติดตามกันตื่นเต้นตื่นเต้นมือไม้สั่น เดี๋ยวฟิล์มจะเป็นคนขับนำให้เราก่อนแต่ฟิล์มบอกว่าคันที่ผมจะขี่คันแรกเนี่ยจะเป็นคันที่เขายังไม่ได้ปลดล็อกเต็มที่นะครับก็ยังมี run-in อยู่ฉะนั้นรอบเครื่องเนี่ยก็จะล็อกไว้ที่ประมาณ หกพัน กว่ารอบหลังจากนี้ไปจะได้ลอง อีกตัวหนึ่งซึ่งปลดล็อกแล้วจะเป็นยังไงค่อยๆเป็นที step ครับ
เอาล่ะครับ ได้เวลาสานฝันของคุณภูริที่จะได้สัมผัสอารมณ์ และความรู้สึกแห่งสมรรถนะของที่สุดรถมอเตอร์ไซค์สเปคเดียวกันกับที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลก จะสุดมันแค่ไหน ไปตามลุ้นกันแบบติดขอบสนามกันเลยครับ
คือมันทำให้เรารู้สึกเลยครับว่ารถที่เขาออกแบบมาสำหรับการขับขี่ในสนามเนี่ยมันจะตอบโจทย์ทุกอย่างนะครับถึงจะเราจะเข้าเกียร์ผิดเบรกผิดที่หรืออะไรก็แล้วแต่รถเขาจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถออกจากโค้งได้อย่างสบายใจหรือเข้าเร็วเกินไปกดเบรกยืด ทิ้งน้ำหนักออกมาเนี่ยก็สามารถลีนแล้วก็เลี้ยวแบนต่อเข้าได้เลยนะฮะหรือจะเปิดออกอย่างแรงเนี่ยรถเขาก็ดึงหนึบออกไปจากโค้งได้อย่างสบายมากๆอันนี้คือ สิ่งที่เขาออกแบบมาแล้ว แล้วผมคิดว่าสิ่งที่ Honda ทำได้ดีกว่าแบรนด์อื่นๆเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ balance รถครับ ผมรู้เลยว่าการขับขี่คันนี้ในสนามเนี่ย balance ของการเข้าโค้งต่างๆเนี่ย มันเหนือกว่ารถทุกยี่ห้อฮะ โอ้โห ผมฟินมากๆครับ นี่คือความฝันของผมครับแม่ สุดยอดแห่งรถจริงๆครับ ผมคงไม่มีปัญญาเป็นเจ้าของเองนะฮะ ต้องขอขอบคุณ Honda Big Bike มากๆครับ ที่เอื้อเฟื้อให้ผมได้มาขับขี่รถราคา เก้า ล้านนะฮะ เพราะถ้าผมเป็นเจ้าของเองเนี่ยลูกและภรรยาคงจะด่าเอานะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วรถพวกนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ limited edition นะฮะ ราคามันขึ้นทุกวัน เก้า ล้านวันนี้อีก สี่ห้า ปี หรืออีก สิบ ปีข้างหน้าอาจจะเป็น ยี่สิบ ล้านก็ได้นะครับ เป็นเรื่องธรรมดามากๆ จบละวันนี้ผมฟินละ ต้องขอบคุณนะครับ น้องฟิล์มนะฮะ ไม่รู้หนีไปไหนแล้วนะครับ ที่มาช่วยนำให้ผมนะครับ ขอบคุณจอนนี่นะครับ ที่เมื่อกี้ที่มาขี่เล่นกันนะฮะ สนุกมากๆเลย จอนนี่นี่เป็นนักแข่งแล้วนะ ท่าเธอสวยมากได้ขับตามจอนนี่ได้เห็นเลยว่าท่าเขาสวยมาก เดี๋ยวเราไว้ปรับพัฒนาท่าของตัวเองบ้าง ก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ Honda Big Bike นะครับที่เชิญผมมานะฮะได้สัมผัส Ultimate Experience แบบนี้ครับ จะจำไม่รู้ลืมจริงๆ ต้องขอบคุณนะครับ Alpine Star ครับ เสื้อผ้ามอเตอร์ไซค์นะครับรวมไปถึงรองทงรองเท้าถุงมือเสื้อข้างในเนี่ยสุดยอดมากๆเหมาะสำหรับการขับขี่ในสนามเป็นที่สุดครับ แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ Toscana Valley โอ้โห ที่พักสุดสวยนะฮะ ถ้าเผื่อใครไปเขาใหญ่เนี่ยผมแนะนำครับ ยังไงก็ต้องทอสคาน่าที่เดียวเท่านั้น ครั้งหน้าครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ออกเดินทางตามความฝันนำธงชาติไทยขึ้นไปโบกสะบัด บนยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ สอง ในประเทศ อินโดนีเซีย เขาบอกว่าเป็น Queens of Lombok นะฮะ เป็นภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่นะครับ ที่ความสูง สามพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ เราจะขึ้นไปโบกธงไทยด้วยกันที่นั่นนะฮะ คุณผู้ชมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ที่เห็นเป็นหมอกบางๆนี่คือเมฆฮะ เริ่มไหลมาถึงเราแล้ว แดดไม่มีเนี่ยหนาวเลย อุณหภูมิ drop ลงมาแบบ ผมว่าน่าจะเหลือประมาณ สิบ องศาแล้วตอนนี้ เราเดินขึ้นมากันได้สักพักหนึ่งครับ เป็นอย่างที่เขาล่ำลือครับ คือเดิน สองก้าวล่วงมา หนึ่งก้าวเดิน สามก้าวล่วงมา หนึ่งก้าวเพราะว่าดินเนี่ยมันเป็นดินภูเขาไฟแบบนี้ครับ ออกซิเจนมันจะน้อยลงไปอีกระดับหนึ่งมันจะเหนื่อยง่ายขึ้น ผมเดินมารู้สึกว่าหัวใจมันเต้นตุบตับตุบตับตุบตับ อีกนิดนึงครับ มุดเข้าไปในเมฆเราจะได้กินข้าวเที่ยงกันแล้ว อยากให้มองดูข้างหลัง นี่ทำอะไรฮะ มุดเข้าไปในเมฆ โชว์ความแข็งแกร่ง
ขอขอบคุณ Honda Big Bike